สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้จะพาเฮ็ดกับข้าวค่ะ พี่น้องเห็นเมนูค่ะ วนเวียนมาอีกก็แสดงว่ากับข้าวเริ่มเบิดค่ะ พี่น้อง มื้อนี้จะพามาทำยำปลากระป๋องง่ายๆ สไตล์เย้านะคะ พี่น้อง ปลากระป๋องผู้ใดก็เฮ็ดได้ยำได้ค่ะ แต่ยำจั่งใดให้แซ่บค่ะ พี่น้องมาเบิ่งกันเลยค่ะ ส่วนผสมต่างๆ นะคะ พี่น้อง อันนี้ก็คือผักชีกับใบผักแพวนะคะ ใส่สองอย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ พี่น้อง มันสิดับกลิ่นคาวของปลาดีๆ มากๆ เลยค่ะ อันนี้พริกขี้หนูซอยใส่เยอะๆ ใส่หนักๆ ค่ะ ตะไคร้ค่ะ หอมแดงหอมแขกค่ะ แล้วก็อันนี้คือบักนาวนะคะ มากหน่อยแล้วแต่เฮาค่ะนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ส่วนปลากระป๋องนะคะ บางคนก็จะเอาไปนึ่งก่อนนะคะ สมัยเย้าอยู่บ้านนี่ก่อนสิกินปลากระป๋องนี่พ่อให้เอาไปนึ่งก่อนนะพี่น้อง มันค่อยสิมากินนะคะ แต่ว่าวันนี้เย้าทำเลยไม่นึ่งค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ยำปลากระป๋องให้อร่อยค่ะ บ่ต้องใส่น้ำปลาค่ะพี่น้อง ใส่เป็นเกลือนะคะ ก่อนอื่นเย้าก็จะใส่ชูรสลงไปค่ะ สิ่งนี้ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ใส่เกลือแทนนะคะ ถ้าใส่เป็นน้ำปลามันสิคาวนะคะ อันนี้ก็มักไผมักมันเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ของเย้าใส่เกลือลงไปประมาณนี้ ชอบรสจัดๆ ก็ใส่ลงได้อีกค่ะ จากนั้นค่ะใส่พริกป่นค่ะ เพิ่มความหอมนิดนึงค่ะนะคะ ที่จริงเขามีพริกดิบแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่เย้าจะใส่เพิ่มความหอมนะคะ สิบ่ใส่หลายดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหมู่ๆ พวกๆ สิกินนำบ่ได้ค่ะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเย้าไปเอาส้อมแป๊บนึงค่ะ นะคะ เอาส้อม แต่ว่าตอนแรกว่าเอาช้อนสแตนเลสก็ย้านมันเสียงดังค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเราใส่กะละมังสแตนเลสนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไป ตะไคร้ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมแขกหรือหอมแดงใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ผักหลายๆ ก็แซ่บด้วยค่ะพี่น้องนะคะ มักไผมักมันคือว่าล่ะค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยนี่ละพี่น้อง เข้าเบิดกล่อง เข้าเบิดติ๊บเลยค่ะ เมนูง่ายๆ สิละค่ะ เดี๋ยวเย้าล้างมือก่อน หลังจากนั้นค่ะ บีบมะนาวค่ะนะคะ ใครชอบเปรี้ยวๆ ก็ใส่ไปเป็นลูก หรือใส่หลายกว่าของเย้าก็ได้ค่ะ เย้าใส่ไปสองซีกค่ะ มะนาวอ่อนบ่ค่อยมีน้ำ นี่ค่ะ เย้าใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ เอาเม็ดมันใส่ไปนำ เนื้อมันนี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ โรยด้วยผักชีกับผักแพว เป็นหยังคือต้องใส่ผักแพว ผักแพวถ้ามีใส่ได้แฮ่งดีค่ะ มันสิหอมนะคะ แล้วก็ผักชีนี่เยาใส่ลงไปเพื่อให้มันแบบว่ามีสีเขียวน่ากินนะคะ ใครชอบน้ำปลากระป๋องเยอะๆ ค่ะ ก็สามารถใส่น้ำเบิดได้นะคะพี่น้อง ของเยาอันนี้คือสองกระป๋อง แต่ว่าเยาใส่น้ำแค่ป๋องเดียว อีกป๋องหนึ่งจะใส่แต่เนื้อนะคะ โอ้ย ไหลหนีเบิดค่ะ นะคะ เดี๋ยวเยาขออนุญาตชิมก่อน พี่น้อง เห็นบ่ล่ะ จาบเลย แซ่บค่ะ หอมผักแพว หอมตะไคร้ กินถืกตอนตะไคร้หอม แซ่บ เอาอยู่อีหลี แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนปลากระป๋องนี่ แล้วแต่ยี่ห้อเด้อค่ะพี่น้อง ของเยานี่บ่มียี่ห้อตายโต บอกตรงๆ ว่ายี่ห้อใดลดราคาก็กินตัวนั้น เพราะว่าบ่มียี่ห้อที่จะแบบว่าเหมือนกันทุกเดือน บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ แล้วเฮาบ่ได้ซื้อเอง เจ้านายเพิ่นซื้อให้นะคะ เราก็กินตามที่เขาซื้อมา มันก็จะได้แบบนี้ ก็อร่อยเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แต่บ่ได้สีแดงสดคือบางยี่ห้อนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาสิไปเสิร์ฟใส่จานให้เบิ่งค่ะ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง บ่ต้องเติมหยังแล้ว มีเปรี้ยว มีเค็ม มีนัวหน่อยๆ นะคะ แล้วก็มีหอมตะไคร้นะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยาจะเสิร์ฟใส่จานให้ดูค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ ยำปลากระป๋องนะคะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ค่ะ หอมแดงหรือหอมแขก พริกผงนะคะ พริกป่นขั่วแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกขี้หนูซอยค่ะ ดับคาวด้วยใบผักแพวแล้วก็ผักชีค่ะพี่น้องนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่รับรองว่ากินกับข้าวนี่แซ่บปานหยังเลยค่ะพี่น้องนะคะ วิธีการทำบ่ยุ่งยากค่ะ เคล็ดลับของเยาคือไม่ใส่น้ำปลานะคะ ใส่เกลือกับชูรสค่ะ นะคะ ผู้ใดมักหวานนิดๆ ก็ใส่น้ำตาลลงไป อันนี้มักไผมักมันเด้อค่ะ เติมความเปรี้ยวด้วยบักนาว แค่นี้เอาอยู่ค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปในความคิดของเยา เยาว่ามันคาวนะคะพี่น้อง ผู้ใดมักก็ใส่ได้ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะ ทำตามแบบเยา รับรองว่าอร่อยค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะ พี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ยำปลากระป๋องง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ